ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง เอ่อเลขเด็ดแอดต่อ Channel ในขณะนี้นะครับ ก็ เมื่อมีหลักสูตรเอ่อ สิบบนตัวเดียวไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวไม่ปักหลักนะครับ อยู่ที่หลักร้อยสิบหน่วยนะครับนะเพื่อนๆนะ สามารถอยู่ที่ในหลักร้อยหลักสิบก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้ตัวไหนล่ะเออจะอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าเพื่อนๆหลายคนชอบถามนะครับนะ ถามว่าเอออาจารย์ แล้วตัวเดียวเนี่ยจะไปอยู่ตำแหน่งใดล่ะนะครับ จะไปอยู่ตำแหน่งไหนดีอยู่หลักร้อยนะครับ หรือหลัก สิบดีหรือหลักหน่วยดีนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปเทียบชนกันดูนะครับ มันจะชนกับสูตรไหนเนาะ ชนที่สูตรหลักร้อยนะครับ หรือหลักหน่วยหรือหรือหลักสิบนะครับ กับเลขเด่นตัวเดียวในสูตรนี้นะครับเนาะเพื่อนๆนะ ยังไงนะครับ ก็มาลุ้นกันมาดูกันให้จบคลิปก็แล้วกันนะครับเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับเอสก็ขอฝากช่องด้วยนะครับเนาะ นะครับช่องเลขเด็ดนะครับ นะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเพื่อนๆนะ ให้ดูกัน ก่อนนะครับ นะ ชื่อช่องนะครับเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ ก็ขอฝากด้วยกันแล้วกันนะ นะครับอ่ะ ขอจัดแจงกระดาษสักครู่ก่อน นะครับจะได้ ชัดเจนกัน ก็ดูกันนะครับเนาะ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ไปก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันนะครับ และสถิติของเขานั้นนะครับ เราก็ไปดู คำเตือนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับว่าอาจารย์นะ เอฟ ซี ใหม่ถามมานะครับ เอฟ ซี เอ่อถามว่าอาจารย์มี เอ่อ กลุ่มไหมมีไลน์ไหมอยากจะเป็นเพื่อนนะครับก็มีนะครับก็เพื่อนๆก็ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ S นำหน้า เอช จี ห้าเก้า นะครับเนาะไปสอบถามพูดคุยกันนะ กับข้อมูลนะครับก็ ลองเข้าไปดูนะครับนะฟรีๆนะครับไม่มีอะไรหรอกนะครับนะไปพูดคุยกันไปสอบถามสาสาระกันไปนะครับพูดคุยกันนะครับเนาะอ่ะทีนี้นะครับก่อนอื่นเราก็จะไปดู สถิตินะครับ ทางเดินของตัวเลขของเขานะครับเนาะ เป็นยังไงนะครับทางเดินของเขา นะ เป็น นะครับจะไปเน้นจะไป เดินดีที่หลัก <coughs> หลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับก็ต้องไปดูกันนะ นะครับต้องดูกันนะครับถึงจะรู้นะครับเพื่อนๆนะเอา นะครับมาดูกันนะครับ งวดแรกนะครับก็คำนวณได้ที่เลขหกนะครับผลออกหกสี่สองนะครับ นะก็เข้าไปที่เลขหกนะครับ นะ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลขสองนะครับผลออกศูนย์หนึ่งสองแล้วก็เข้าไปที่เลขสองในหลัก หน่วย นะครับหน่วยบนนะครับงวดต่อมาก็คำนวณได้ที่เลขเก้านะครับพอเราออกหนึ่งเก้าหกนะครับก็เข้าที่เลขเก้าในหลัก สิบบนนะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลขแปดนะครับก็เข้าไปที่ผลออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็เข้าไปที่เลขแปด นะ นะครับ งวดต่อมานะครับ ก็เข้าไปที่เลขคำนวณได้ที่เลขเจ็ดนะครับพอเราออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะ ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลขศูนย์นะครับพอเราออกสี่ศูนย์ห้านะครับก็เข้าไปที่เลขศูนย์ นะ นะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลขห้านะครับ ผลรางวัลนะครับก็ออกห้าเก้าสี่นะครับก็เข้าไปที่เลขร้อยเอ่อหลักร้อยนะครับเลขร้อย <laughs> ไปแล้ว <laughs> นะครับเอา ถ้ามาดูนะ ก็เป็นร้อยหน่วย สิบร้อยหน่วยสิบร้อยโอ้โห แบบไล่เรียงมาเลยนะ <laughs> เอามาดูงวดต่อมานะครับก็คำนวณที่เลขแปดนะครับพอเราออกห้าแปดสามนะครับก็เข้าไปที่เลขแปดเนาะ ในหลักสิบบนนะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลขสามนะครับพอเราออกสามสามสองนะครับ ก็เข้าที่เลขสามในหลัก สิบและหลักหน่วยนะครับมาสองตัวเลยส่วนในงวดของที่ผ่านมานะครับหนึ่งกันยายนนะไม่ใช่หนึ่งกันยาสิบหกกันยา <laughs> ลืม <laughs> เป็นคนที่ชอบลืมมากเลยแค่มีสองสองระยะเวลาเองนะแต่ลืมนะ ผลรางวัลออกไปเจ็ดศูนย์สามนะครับแต่แล้วก็คำนวณที่เลขเจ็ดเนาะก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะเพื่อนๆนะดูนะถ้าดูแบบนี้มันจะเป็น ประชิดประชัดกันมันลายตาเดี๋ยวแอดไฮไลท์ด้วย นะครับไฮไลท์นะครับ ด้วยเหตุผลประการว่า จะดูชัดเจนนะครับเป็นสีมันก็จะคละตาหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องดูสับสนนะครับ นะครับสูตรที่เดือนของเรา นะนี่นะครับเป็นไงเพื่อนๆโอเคไหมทีนี้ เห็นผลของตัวเลขเลยนะครับเนาะ อ่ะ นะครับแล้วทีนี้เราไปดูวิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้กันนะครับเป็นยังไง นะครับสูตรนี้เป็นยังไงวิธีการคำนวณนะครับก็อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเอสขอขยับปรับกล้องหน่อยนะ จะได้ดูเป็น ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเนาะ นะครับ ตัวที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเอสก็จะทำการทดไว้นะนะครับวิธีทำทำยังไงนะครับก็จะใช้หลัก แสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นหลักหน่วยบนนะครับก็คือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยสี่ครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักหน่วยสองครั้งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะ เพื่อนๆนะเอาตัวที่บวกกันมากเอสจะทดไว้นะครับสี่ สามเป็นสิบสอง ห้า สองเป็นสิบอ่ะที่เหลืออย่างละตัวเนาะ ทีนี้นะครับเอสก็จะมาพาเพื่อนๆมาทำดูกัน ทำยังไงนะครับก็จะดึงเก้านะครับ เก้าบวกสี่นะครับบวกเจ็ดนะครับบวกศูนย์นะครับบวกสอง บวกศูนย์แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะ นะครับ ใครไปคำนวณย้อนหลังนะครับเอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะ เดี๋ยวว่าเอสคีโม <laughs> ไม่ได้โม้ <laughs> นะครับเอาไปคำนวณดูย้อนหลังดูทำถูกต้องเหมือนกับที่เอสคำนวณไหม เหมือนกันไหมก็ไปคำนวณดูนะเพื่อนๆนะครับนะ นะครับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวเอสขอไฮไลท์ตรงนี้หน่อยนะ จะได้ดู ชัดเจนด้วยนะนะครับติดตามกันได้นะครับที่ทาง Facebook ก็ติดตามกันได้นะครับ ช่อง เอ่อ Facebook นี่ติดตามได้ที่เอ่อ แอดกฤษณะหรือเพจ เลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับส่วน YouTube ก็นี่แหละครับเนาะ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับแอดก็มีสองช่องนะครับมีช่องเอ่อศูนย์หวยแอดต่อพารวยนะครับแล้วก็ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปดูกันที่ช่องเลขเอ่อศูนย์หวยแอดต่อพารวยนะครับอันนี้เลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับมีสองช่องอันนี้ช่องสำรองนี่เป็นช่องหลักนะมาดูกันมาดูกันนะครับเก้าบวกสี่เป็นสามนะครับสามไปบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองไปบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกเจ็ดเป็นเก้า ไอ้ว่าไม่ใช่หรอก เนาะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็น ศูนย์ เป็นไปได้มั้งไงเพราะว่าเอสว่ามันไม่ใช่นะได้เลขเก้าเนี่ย ฮะ นะครับ เก้าก็เก้าบวกสี่เป็นสาม B C D โอ้ ว่าแล้วแอดลืมอะไรนะ นะครับ ลืมเลขสามตัวนี้ด้วยนะ ดังนั้นแอดขอเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับบวกสามตัวนี้อีกหนึ่งครั้งเนาะมาตัวนี้ก่อนเด้อแล้วค่อยไปตัวนี้ตามลูกศร ลืม <laughs> ลืมนะครับลืม <laughs> เลขหลักพันหนึ่งตัวเอามาดูนะครับเก้าไปบวกสี่เป็นสามนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ด เป็นสาม สามไปบวก สองนะครับเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้าอ้าวหนักกว่าเก้าอีก <laughs> เอามาดูใหม่อีกทีฮะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามไปบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสองได้สองนะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่งตุลาได้แล้วนะครับคือเลขสองถูกต้องนะ นะครับ หกห้านะครับ เลขที่ได้ก็คือเลขสองนะเพื่อนๆนะ ได้เลขสองตัวนี้จะมาไหมเราก็ไปดูกันมาดูกันนะครับอ่าทีนี้ แอดก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับ ใบหน้าหลักของเขา ขออนุญาตปรับกล้องนะซูมปื๊ดปลัดไปเลย <laughs> ซูมปื๊ดปลัด เปรียปะเลยนะ แล้วในงวดนี้นะครับก็ได้เลขสองนะเลขสองนี่ ของวันที่หนึ่งตุลานะครับ ตุลาคมนะครับหกห้านี่ เราได้เลขสอง สองจะอยู่ในหลักใดนะครับถ้าไปจับเทียบชนทั้งหมดทั้งสูตรแล้วเนี่ยนะครับ สองน่าจะอยู่ในหลักหน่วยไม่หลักหน่วยก็หลักร้อยนะครับ แอดจะวางไว้ให้เลยก็แล้วกันนะ เพื่อนๆก็หาค่าใส่นะครับ นะครับอันนี้เป็นหลัก นี่นะครับอ่ะ มีสิทธิ์อยู่ในหลักหน่วยนะครับเลขสองมีสิทธิ์อยู่ในหลักหน่วยนะครับ มีสิทธิ์ในหลักหน่วยและนะครับก็มีสิทธิ์ในหลักร้อยเช่นกันเพราะอะไรนะครับ หลักร้อยเนี่ยมันก็ชนที่เลขสองดูจับชนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะวิ่งบนตัวเดียวมาจับชนชนแล้วมันได้เลขสองเช่นกันนะครับอันนี้ก็ได้เลขสอง หลักหน่วยก็มีสองนะครับนี่แอดก็ มาทำให้ดูอ่าอันนี้เริ่มแรกไปที่หลักหน่วยนะครับและก็จะอยู่เลขสองก็จะอยู่ในหลัก ร้อยนะครับไอ้ก็จะเขียนมาในลักษณะนี้นะ นะครับ เพื่อนๆก็หาค่า x ใส่นั้นสองวิ่งบนตัวเดียวสองมีสิทธิ์นะครับ จะอยู่ในหลักหน่วยแค่แค่หลักหน่วยและหลักร้อยนะ จากการวิเคราะห์นะครับนะ สองมีสิทธิ์แค่ในหลัก หน่วยนะครับเนาะ และหลัก ร้อยนะครับดูดีๆนะเพื่อนๆนะสองมีสิทธิ์อยู่แค่ในหลักหน่วยและหลักร้อยเพราะชนกันอยู่ที่หลักร้อยและหลักหน่วยหลักสิบไม่มีสิทธิ์นะครับคิดว่าประมาณนั้นอ้าวยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยครับช่องสูตรเอ่อช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญ เป็นอย่างยิ่งก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในการรับชมนะนะครับก็ฝากไว้ก็แล้วกันสำหรับ เอ่อนี้นะครับ อ่ะก็ย้ำอีกทีสองจะอยู่ที่สองอยู่ได้ที่หลัก หน่วยและหลักร้อยแค่นั้นนะครับหลักสิบไม่มีสิทธิ์มาเพราะมันไม่ชนในหลักสิบนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย